โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฟ็อกนั่นเอง ซึ่งในส่วนของวันนี้เรามากันใน map A Universal Time นะครับนะ รู้สึกจะเป็น map เก่าแล้วเนาะอืมแต่ว่าไม่รู้ดิผมว่ามันก็กลับมาดูมัน ในส่วนของวันนี้นะครับนะผมจะมารีวิวในส่วนของ Sakuya นั่นเองนะใช่บอกว่าใช่ถูกแล้วลืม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 ชื่อผมไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้นะ แต่ว่ามันเป็นอนิเมะอนิเมะมันชื่ออะไรนะ จำได้ว่าอ่าผู้หญิงมันหยุดเวลาได้นะครับนะปามีดแบบเหมือนดีโอเลยแต่ปาเยอะกว่าประมาณหมื่นล้านเล่มนะครับนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ True Sakuya นั่นเองนะผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันต่างกันยังไงอันนี้ผมเอามาจากอ่าคนใน Discord นะครับนะผมไม่รู้ว่าเขาจะให้เปิดเผยแล้วเอาเป็นว่าอ่าคนใน
Okay.
Discord ให้ผมมายืมรีวิวแล้วกันนะเออประมาณนี้เนาะก็ในส่วนของเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่านะครับนะผมไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ V เนาะผมไม่มีเซิร์ฟ V นะจบแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill E กันดีกว่านะครับนะ skill E จะเป็นการหยุดเวลาปามีดเออเดี๋ยวบอกเออลืมบอกเออเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการคลิกธรรมดาก่อนดีกว่านะครับนะ การคลิกธรรมดาจะเป็นการปามีดประมาณนี้เลยนะครับนะ เรียกได้ว่าคุณไปทั้งตัวใครเปิดเพลงวะ game sound ไม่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 โอ้โหปิดไม่ได้ด้วย จบแล้ว จะเป็นการปามีดประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ก็ค่อนข้างที่จะอ่าดีนะ ตัวทาโร่เฮด แมวแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill E กันดีกว่านะครับนะ ใครเปิดเพลงก็ไม่รู้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill E skill E จะเป็นการหยุดเวลาและปามีดนั่นเองนะ กระโดดหยุดเวลากระโดดแล้วปาเอ้ยกระโดดแล้วหยุดเวลาแล้วก็ปามีดนะครับนะ cooldown ค่อนข้างน้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเออตรงนี้จะมีมีดเลยนะ ใช้ได้ทั้งหมดร้อยเล่มนะครับนะก่อนที่มันไม่งั้นถ้ามีดหมดมันจะ cooldown เนาะใช้อะไรไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill R นะครับนะ ก็จะเป็นการกระโดดขึ้นมาหยุดเวลาและปามีดเหมือนเดิมนะ แต่เยอะกว่าเดิมนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะ cooldown ก็ตอนแรกมันจะมี cooldown บอกอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของ skill R นั่นเองนะอ่ามีไม่โหลดเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill T skill T จะเป็นการ warp นั่นเองนะครับนะไม่ใช่ warp อะไรเขาเรียกว่าย้อนกลับดิเออโอเคเดี๋ยวผมลองกด T ให้ดูนะครับนะนี่ประมาณนี้เนาะย้อนกลับมานั่นเองนะอ๋อปกติมันต้องมีออร่าส้มๆบอกด้วยนะว่าเราจะได้ย้อนกลับมาถึงไหนนะแต่รู้สึกไม่รู้มันจะหายไปไหนนะผมก็ไม่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะแบบนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ skill F กันดีกว่านะครับนะ skill F จะเป็นการ กระโดด หยุดเวลา กระโดดหยุดเวลาแล้วก็ปามีดนั่นเองนะซึ่งคุณสามารถอ่าปาได้เพิ่มอีกนิดนึงนะมันจะหยุดเวลานานกว่าเนาะเพราะว่าเราลงมาแล้วมันยังหยุดอยู่นะครับนะมันจะปาได้เพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด
Okay.
G กด G ไม่มีอะไรนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่าการกด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ V V ใช่ V V V จะเป็นการวาร์ปนะครับนะประมาณนี้เลยนะ วาร์ปประมาณนี้เลยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด B กด B จะเป็นการหยุดเวลาเนาะ กด B จะเป็นการหยุดเวลานะครับนะประมาณนี้เลย คุณจะปามีดได้อย่างเดียวนะคุณไม่สามารถใช้อ่า skill อื่นได้นะครับนะตอนหยุดเวลาเนาะ แล้วก็หยุดได้ค่อนข้างที่ เรียกได้ว่าจะเอ่อ cooldown หยุดเวลาค่อนข้างน้อยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด N กด N จะเป็นเสียงอ่าเขาเรียกว่าเพลงอืม ประมาณนี้แล้วกันนะคือถ้ามัน lag หรือว่าอะไรผมก็ขอโทษด้วยนะตอนนี้ เอ่อ เอฟ พี เอส วิ่งน้อยมากๆนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูอีกตัวหนึ่งกันดีกว่านะเฮ้ย อ่าเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการทำกันดีกว่านะครับนะผมลืมพูดไปเลยนะในส่วนของวิธีการทำเนาะ ก็ในส่วนของวิธีการ ทำไมมีดปักอ๋อมีดปักกำแพงในส่วนของวิธีการทำนะครับนะคุณจะต้องหานาฬิกานาฬิกาไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย นะครับนะซึ่งโอกาสเกิดมันค่อนข้างน้อยนะมันอ่าเขาเรียกว่าโอกาสเกิดมันค่อนข้างน้อยนะครับนะหนึ่งอ่าเจ็ดวิหนึ่งส่วนห้าพันนะครับนะ อันนี้อันนี้ถ้าพูดผิดเออไม่ผิดหรอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็หนึ่งส่วนห้าพันนะครับนะซึ่งเป็นอะไรที่เจ็ดวิเนาะเจ็ดวิหนึ่งส่วนห้าพันนะครับนะซึ่งเป็นอะไรที่อ่าค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับนะ ปิดปิดดีกว่าปิดดีกว่าซึ่งมันค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะในส่วนของ Sakuya ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับนะคือ skill มัน มันถามว่ามันเจ๋งไหมมันก็เจ๋งนะครับนะแต่ว่ามันก็เฉยๆนะแต่แบบมันก็เจ๋งนะเออเออเอาเป็นว่ามันก็เจ๋งแล้วกันเออในส่วนของการฝาก stand สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยปกติมันจะต้องมีออร่าส้มๆประมาณนี้เลยนะทำไมของผมมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ bug หรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ black market อันนี้ขายของนะครับนะ เอ่อที่ฝาก stand อยู่ไหนอันนี้มันเป็น map ใหม่เนาะ ผมหาไม่เจอแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ โอเคขอโทษนิดนึงแล้วกันนะครับนะอ่าไม่เจอช่างมันนะโอเคเดี๋ยวเรา เอ่อไปดู stand event กันดีกว่านะโอเคนะครับนะตอนนี้เราอ่าเปลี่ยนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะคลิปนี้รีวิวสองตัวแล้วกันนะอืมอ่า stand ตัวนี้หาไม่ได้แล้วนั่นเองนะมันเป็น stand event อ่าตอนหมื่นวิวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ผมดูในเทลโลมานะ อันนี้คืออันนี้คนใน Discord ให้มา อันนี้ให้เลยนะ ไม่ได้ให้มาทำคลิปเฉยๆเนาะ อันนี้ให้มาเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill E กันดีกว่าเนาะ ผมก็ไม่ต้องบอกวิธีการทำนะ เพราะว่ามันหาไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill E กันดีกว่า เอ้ย บอก stat ก่อนดีกว่า stat S ทั้งหมดเลยนะครับนะ O S เนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการคลิกธรรมดาก่อนก็ได้นะ การคลิกธรรมดาจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ จะเป็นหมัด Over Heaven ด้วยมั้ง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ หรือเป็นเอฟเฟกต์หมัดธรรมดา คือผม ไม่ค่อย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 เก่งเท่าไหร่นะ เกี่ยวกับแบบนี้เท่าไหร่นะ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill E กันดีกว่านะครับนะ E จะเป็นการต่อยหมัดรัวออกไปข้างหน้านั่นเองนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ค่อนข้างรัวเลยแหละ รัวแบบรัวจริงๆนะ อันนี้ก็จะเป็น skill R นะครับนะ damage เก้าสิบ อันนี้หมัดรัว damage สิบเอ็ดนะครับนะ ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะ ก็แรงเลยแหละ อืม อันนี้เป็น skill T นะครับนะ skill T จะเป็นการต่อยหมัดหนักออกไปข้างหน้าเนาะ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่นเองนะ skill Y skill Y จะเป็นการ heal เนาะ heal ละทีละห้านะครับนะ ประมาณนี้เลยนะ กด B บวก Y จะเป็นการ heal ตัวเองเนาะ ผมชอบตรงที่มันหมุนนะหมุนก็ heal เนี่ยสุดยอดอะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด F กด F จะเป็นการหยุดเวลา
スタープラチナザワールド。やれやれだぜ。
มานี้เลยนะครับในส่วนของการหยุดเวลา cancel นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด G กด G จะเป็นการ โอเค พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแล้ว โอเคนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของการกด G ก็ถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะทำออกมาได้ค่อนข้างเท่อยู่นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด H กันดีกว่านะ อืม ก็จะเป็นการง้างหมัดลงไปต่อยที่พื้นนะครับนะ damage เป็น เอ โอ อี นะ ก็คือโดน อ่า คนรอบตัวประมาณไม่ไกลมากนะ แต่น่าจะอยู่ประมาณวงประมาณแถวๆนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะในส่วนของ skill H นั่นเองนะก็จะเป็น damage เอ โอ อี นะ ก็เป็นวงประมาณแถวๆนี้นะครับนะไม่ไกลมากเนาะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด Z กด Z จะเป็นการกระโดดนั่นเองนะ มันมีกด J ด้วยป่ะไม่เอาไม่ใช่นี่ว่าผิดตัว เออกระโดดกระโดดเลย โอเคนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของตัวนี้นั่นเองนะก็หมดแล้วนะ skill เอาอ๋อเก้าอี้เหรอเก้าอี้พังเหรอใครทำใครทำเก้าอี้พังเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยใครทำเก้าอี้พังวะก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของ stand
薄
event ที่หาไม่ได้แล้วนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด N ดีกว่ากด N ของ Sakuya มันไม่มีแล้วก็เป็นเพลงไงที่ผมบอกไป
やれやれだぜ。
ก็เป็นคำพูดของเอาจริงมันเป็นคำพูดของตามแพลตินัมผมว่าน่าจะเจอกันบ่อยแล้วแหละอืมทุก map ไอ้เหี้ยคำพูดประมาณนี้
やれやれだぜ。
เยอะเลยเยอะเลยสิประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของ stand event นั่นเองนะก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะจะให้ลอง test skill กับคนก็คงจะไม่ได้เนาะมันแทบจะไม่เหลือใครแล้วนะครับนะก็อันนั้นก็ เอ เอฟ เค ไปแล้วกันผมไม่อยาก พี วี พี เท่าไหร่นะผมมารีวิวแล้วก็จะออกแล้วนี่แคน Cranberry Experience Requiem นะครับนะ เป็น stand เก่าแล้วเนาะโดนลบไปแล้ว ก็เป็น bug ได้เป็น bug stand เป็นอมตะได้ครับเป็นอมตะพวกเอ่อกายภาพได้นะครับนะเป็นอมตะนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะบ๊ายบายผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ